สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่ศึกฟุตบอลในทั่วยุโรปนะครับก็จะเป็นรายการ ฟีฟ่าเดย์เป็นรายการยูฟ่า เนชั่นลีกทั้ง 5 คู่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ก็จะมียูเครนนะครับจะเจอกับเบลเยียมนะครับโปรตุเกสจะไปเยือนเดนมาร์กโครเอเชียครับจะเจอบิ๊กทีมอย่างฝรั่งเศสนะแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์1คู่ในวันนี้ก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะครับวันนี้จะเจอกับสเปนนะและบิ๊กแมตช์ไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้อีก1คู่ก็จะเป็นอิตาลีจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเยอรมันนะครับทั้งหมดทั้ง5คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับคู่แรกในวันนี้นะครับเราก็จะไปกันที่ศึกยูฟ่า เนชั่นลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ของยูเครนวันนี้จะเจอกับเบลเยียมนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอริโกโลกาเดอมูเซียประเทศสเปนนะครับซึ่งจะเตะกันที่สนามกลางนะและจะเตะกันในเวลา 02.45 เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างเบลเยียมเนี่ยต่อที่ราคาครึ่งลูกนะฮะก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะไปที่เบลเยียมต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์นะตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่เบลเยียมต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วน Head to Head คู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับคู่นี้ก็เจอกันมาครั้งนั้นเนี่ยเสมอกันไป 0-0 นะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการยูเครนชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเครนนะบุกไปเอาชนะแอลเบเนียมาได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับส่วนเบลเยียมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเบลเยียมช่วงหลังถือว่าฟอร์มเป๋ไปไกลเลยนะจาก 5 นัดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับมีเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบลเยียมนะแพ้กับอิสราเอลไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับซึ่งคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามตรงนะฝั่งยูเครนเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นชายไรอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่าไม่แพ้ใครมาแล้วนะ4 เกมติดต่อกันซึ่งอย่างที่ทราบนะยูเครนเวลาที่ได้เตะในบ้านนะครับก็จะเตะที่สนามกลางอยู่เสมอตรงนี้เนี่ยเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบการเล่นในบ้านก็ฝั่งยูเครนเนี่ยไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่นักแต่กลับกลายว่าเป็นเบลเยียมนี่แหละที่ช่วงหลังนี้ผลงานย่ำแย่สุดๆนะก็ไม่ชนะใครมาเลยนะจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็เป็นการแพ้มา 3 เกมติดต่อกันเลยนะเป็นการแพ้กับฝรั่งเศสแพ้กับอิตาลีหรือแพ้ให้กับอิสราเอลเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะพลิกล็อกเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าเรามาดู key man เกมรุกของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งยูเครนเนี่ยก็จะมีอเล็กซานดราชินเชนโกกับจอร์จิฟซูดาคอฟนะฮะก็จะเป็นคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับโดยที่ศูนย์หน้าก็จะวางอาเต็มดอบิกศูนย์หน้าจากโรม่า จะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งเบลเยียมเนี่ยวันนี้คาดว่าจะมีเควินเดอบอยยูริเตเรมองแล้วก็ฮานวานเกนจะเล่นเป็น3มิดฟิลด์นะครับส่วน3ตัวรุกคาดว่าจะเป็นเชลมี่โดกูโรเมโลโลกากูแล้วก็เลโดทอสซาถ้ามองชื่อชั้นขุมกำลังตัวผู้เล่นเนี่ยฝั่งเบลเยียมเนี่ยดูเหนือกว่าฝั่งยูเครนค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะแต่อย่างที่บอกครับชั่วโมงนี้เบลเยียมฟอร์มตกจริงๆสถิติที่ผ่านมาถือว่าเบลเยียมเนี่ยผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่ชั่วโมงนี้ยูเครนดูดีกว่าถึงแม้ว่าจะกลับมารวมตัวทีมชาติในนัดแรกหลังจากที่ไม่ได้รวมตัวทีมชาติมายาวนานเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่ยูเครนนะขุมกำลังค่อนข้างจะลงตัวกว่าเกมนี้เลยเปิดมาเป็นทางฝั่งเบลเยียมต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าวันนี้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างยูเครนผมมองว่าจะได้ลุ้นเฮรับทรัพย์มากกว่านะคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่ยูเครนอย่างน้อยๆครับจะยันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับศึกยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกรอบ8ทีมสุดท้ายในนัดแรกก็จะเป็นคู่ของเดนมาร์กวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปรตุเกสคู่นี้จะเตะกันที่สนามพาเคนนะฮะจะเตะกันในเวลา 02:45 เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างโปรตุเกสต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยนะส่วนราคาตอนที่ผมวิเคราะห์นะตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่โปรตุเกสต่อที่ราคาปอปานะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดก็เป็นไปตามคาดนะก็ดูเหมือนว่าโปรตุเกสเนี่ยจะทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะจาก 5 นัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับฝั่งเดนมาร์กเอาชนะไปได้ 1 นัดแล้วก็เป็นโปรตุเกสเอาชนะได้ถึง 4 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่โปรตุเกสเอาชนะเดนมาร์กไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 เมื่อปี 2015 นะฮะส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเดนมาร์กนะครับชนะมา1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป 2 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เดนมาร์กนะฮะไปเสมอกับเซอร์เบียมาด้วยสกอร์ 0-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะโปรตุเกสฟอร์มค่อนข้างจะดูดีนะโปรตุเกสชนะมา 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุดของโปรตุเกสโปรตุเกสไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โปรตุเกสนะไปเสมอกับโครเอเชียมาด้วยสกอร์1-1นะครับซึ่งคู่นี้นะต้องยอมรับเลยว่าผลงานที่ผ่านมาก็เป็นเดนมาร์กนี่แหละที่ช่วงหลังผลงานค่อนข้างจะสเปะสปะพอสมควรนะมีเกมเสมอกับเกมแพ้สลับกันไปเดนมาร์กไม่ชนะใครมาแล้ว4เกมติดต่อกันกลับกันกับฝั่งโปรตุเกสนะไม่แพ้ใครเลยนะจาก5นัดหลังสุดซึ่งถ้าย้อนไปไกลถึง10เกมหลังสุดของโปรตุเกสโปรตุเกสแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนั่นเป็นการแพ้กับจอร์เจียเมื่อช่วงกลางปี 2024 นะฮะบวกกับขุมกำลังของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับฝั่งเดนมาร์กคาดว่าจะมีคริสเตียนอีริกเซนมอร์เทนโฮมันแล้วก็คริสเตียนนอร์การ์ดนะจะเล่นเป็น3มิดฟิลด์นะครับส่วน3ตัวรุกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นกุสตาฟอิซักซันโจนัสวินแล้วก็มิเกลดัมสการ์ดนะก็ถือว่าชื่อชั้นขุมกำลังของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเดนมาร์กค่อนข้างจะเป็นรองฝั่งโปรตุเกสที่มีวิตินยากับเจ้าเนเวสนะเล่นเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลาง3ตัวรุกก็จะมีเปโดเนโตบรูโน่ฟันเดสและก็ลาเฟลเลอานะหน้าเป้าก็ยังคงจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด จะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับก็อย่างที่ทราบนะครับเรื่องขุมกำลังเรื่องของก็อย่างที่ทราบนะครับเรื่องขุมกำลังของนักเตะเนี่ยก็ฝั่งโปรตุเกสนะดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนี่อาจจะเป็น line up ที่คาดการณ์นะครับซึ่งฝั่งเดนมาร์กเนี่ยก็จะมีตัวรุกอย่างลาสมุสฮอยลุนที่นัดล่าสุดของแมนยูเนี่ยก็ทำประตูได้อาจจะเป็น super sub แต่ว่าขุมกำลังตัวสำรองของโปรตุเกสถือว่าค่อนข้างจะเลือกใช้เลือกลงเล่นได้มากกว่าเนื่องจากขุมกำลังตัวสำรองถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งตรงเนี้ยโปรตุเกสได้เปรียบก็ตรงที่คู่กลางนะครับอย่างวิตินยากับเจ้าเนเวสที่เล่นอยู่ที่เปเชด้วยกันนะทำให้คู่มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยจะเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีบวกกับที่ในเกมรุกก็หวังผลได้ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ที่มานั่งสำรองในแผงกลางนะก็จะมีเจ้าปริญญาก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมากกับไบเยิร์นในฤดูกาลนี้นะครับบวกกับเบร์นาร์โดซิลวาที่เป็นอีกหนึ่งรายนะครับที่เป็นตัวหลักของโปรตุเกสมาตลอดเลยนะแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยสมมุติว่าถ้าคริสเตียโนโรนัลโดโชว์ผลงานไม่ออกก็จะมีตัวสำรองอย่างดีโก้โชตาชิโก้คอนเซซารวมไปถึงกอนซาโลรามอสนะก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะก็ต้องดูกันว่าโปรตุเกสวันนี้เกมรุกจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับเรทเปิดมาแนวนี้นะเป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาปอปาโอเคแหละนะครับเป็นรอบ8ทีมสุดท้ายในนัดแรกเนี่ยทั้ง2ทีมน่าจะมาเล่นกันแบบระมัดระวังหลังบ้านกันไว้ก่อนนะแต่ส่วนตัวผมว่าด้วยความที่ทีเด็ดเกมรุกของฝั่งโปรตุเกสค่อนข้างจะหลากหลายกว่าเกมนี้เดนมาร์กรอดยากคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โปรตุเกสอย่างน้อยๆครับจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกยูฟ่า เนชั่นลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของโครเอเชียนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฝรั่งเศส คู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโอนโพยุทธนะฮะจะเตะกันในเวลา 02:45 เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ เรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสต่อที่ราคาปอปานะบางสำนักราคาไหลไปที่ฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการนะก็ฝรั่งเศสเอาชนะไปได้3นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นโครเอเชียเอาชนะไปได้1นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี 2022 นะครับเป็นฝรั่งเศสนะแพ้กับโครเอเชียไปด้วยสกอร์1-0 ส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดในทุกรายการโครเอเชียชนะมา2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โครเอเชียนะเปิดบ้านยันเสมอโปรตุเกสได้ไปด้วยสกอร์1-1 ส่วนฝั่งฝรั่งเศสฟอร์ม5นัดหลังสุดฝรั่งเศสชนะมา4แล้วก็เสมอไป1เกมจาก5เกมหลังสุดนี้ฝรั่งเศสไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฝรั่งเศสนะบุกไปเอาชนะอิตาลีมาได้ด้วยสกอร์3-1นะครับคู่นี้ครับถ้าเทียบฟอร์มการเล่นเนี่ยก็แน่นอนนะครับฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยดูค่อนข้างจะฟอร์มนิ่งกว่าเยอะเลยนะครับบวกกับ line up ที่คาดการในวันนี้นะครับฝั่งโครเอเชียก็คาดว่าจะมีมาเตโอโควาซิชกับลูก้าโมดิชเนี่ยจะยืนเป็นคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะ3ตัวรุกนี้คาดว่าจะใช้มาตินบาตูลิน่ามาริโอปาสลิดแล้วก็อีวานเปริซิชนะหน้าเป้าคาดว่าจะใช้อังเดคามาริชจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ ส่วนฝั่งฝรั่งเศสคาดว่าจะใช้โอเรนชูอามันดี้กับเอเดนลาเบโอน่าจะยืนเป็นคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ3ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นอุสมันเดมเบเล่ไมเคิลโอลิเซ่แล้วก็คิเลนเอ็มบัปเป้หน้าเป้าก็จะวางเรนดัลโคโลมัวนี่จะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับก็เทียบจาก line up ถือว่าขุมกำลังของทั้ง 2 ทีมแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะโอเคนะครับโครเอเชียก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะดูดีและลงตัวนะโดยเฉพาะในโลกก็ถือว่าค่อนข้างจะหลากหลายพอสมควรแต่ว่าฝรั่งเศสชั่วโมงนี้นะครับถ้ามองชื่อชั้นเนี่ยก็โอเคนะฝรั่งเศสดูเหนือกว่าโครเอเชียแต่ถ้าเรามาเจาะลึกตัวผู้เล่นดีๆเนี่ยนักเตะหรือขุมกำลังเกมรุกของฝั่งฝรั่งเศสแต่ละคนชั่วโมงนี้กำลัง top form กันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุสมันเดมเบเล่ที่กำลังฟอร์มดีกับเปเชนะไมเคิลโอลิเซ่กำลังไปที่สวยกับบาเยิร์นแล้วก็ผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมแลนดอนโคโลโมนี่ก็ถือว่าผลงานโดดเด่นกับยูเวนตุสนะจากการยืมมาจากเปเชเนี่ยโมนี่ก็ลงเล่นไป8นัดยิงไป5ประตูนะแต่ว่าจะมีอยู่หนึ่งรายที่ผลงานโดดเด่นไปอย่างมากก็จะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่เจ้าตัวนะครับโชว์ผลงานได้อย่างไฉไลไปอย่างมากกับเรอัลมาดริดเรียกได้ว่าผลงานในเรอัลมาดริดเอ็มบัปเป้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผลงานยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่ขุมกำลังของฝรั่งเศสเนี่ยโหดอยู่แล้วนะบวกกับเกมรุกก็ฟอร์มโหดอีกด้วยเกมนี้จากราคาที่ฝรั่งเศสต่อที่ราคาปาตอนนี้ไหลไปที่ฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งลูกผมขอไปตามราคาไหลสับคู่นี้นะบวกกับโครเอเชียเองก็ผลงานช่วงหลังก็ค่อนข้างจะแกว่งๆพอสมควรเกมนี้จากราคาครึ่งลูกที่ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฝรั่งเศสผมมองว่าด้วยความที่เกมรุกที่เด็ดขาดฝรั่งเศสดูดีกว่าเยอะจะเป็นฝรั่งเศสนะจะบุกมาเอาชนะในนัดแรกนี้ได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในนัดแรกคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปนคู่นี้จะเตะกันที่สนามโยฮันคราฟอารีนาจะเตะกันในเวลา 02:45 เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าราคาแรกเนี่ยจะเป็นราคาเสมอแต่ว่าราคาที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ฝั่งสเปนนะครับต่อที่ราคาปอปานะครับส่วนผลงาน head to head คู่นี้เจอกัน4นัดหลังสุดนะครับสเปนครับเอาชนะไปได้2นัดแล้วก็เสมอกันไป2นัดจาก4เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะฝั่งเนเธอร์แลนด์นะไม่เคยเอาชนะสเปนได้เลยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี 2020 นะครับเป็นเกมที่เนเธอร์แลนด์นะเสมอกับสเปนไปด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเนเธอร์แลนด์ชนะมา 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เนเธอร์แลนด์นะครับเสมอกับบอสเนียไปด้วยสกอร์1-1ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เนเธอร์แลนด์นะครับไปเสมอกับบอสเนียมาด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนสเปนครับฟอร์ม 5 นัดสุดก็ถือว่าสเปนชั่วโมงนี้ฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากสเปนจาก 5 เกมชนะมา 5 เกมรวดซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปนนะครับเปิดบ้านเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์3-2นะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับผลงานของทั้ง 2 ทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับ ถึงแม้ว่าชื่อชั้นเนี่ยเนเธอร์แลนด์จะไม่เป็นรองบวกกับขุมกำลังเนี่ยฝั่งเนเธอร์แลนด์วันนี้ก็คาดว่าจะมีเฟงกี้เดยองกับเลอันกาเฟนแบกจะเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางนะครับ3ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นซาบิซิมอนเทียนี่ไรเดอร์แล้วก็โคดี้กักโปนะหน้าเป้าคาดว่าจะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างเมมฟิสเดปายจะยินคำหน้าในวันนี้ ส่วนฝั่งสเปนคาดว่าจะมีฟาเบียนลุยส์มาตินซูบิเมนดี้แล้วก็เปดี้นะฮะจะเล่นเป็น3มิดฟิลด์นะครับส่วน3ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นนิโก้วิลเลียมอันวาโลโมโรตาแล้วก็ลามินยาเมานะครับเทียบจาก line up ก็ถือว่าทั้ง2ทีมค่อนข้างจะสูสีกันแต่ผมยังมองไปที่ฝั่งสเปนที่ ขุมกำลังนะค่อนข้างจะดูเหนือกว่าแชมป์ยุโรปล่าสุดก็ยังคงจะมีรามินยาเมานะเป็นเดอะแบกในเกมรุกเรียกได้ว่ารามินยาเมานี่ก็เป็นตัวทีเด็ดของฝั่งสเปนเลยนะและชั่วโมงนี้รามินยาเมาก็ยังคง top form อยู่เสมอเลยนะครับอย่างที่บอกครับผลงานของฝั่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ออกไปทางหน้าเสมอซะส่วนใหญ่นะถ้าวัดผลจาก5เกมหลังสุดแตกต่างจากสเปนที่ชนะมา 5 เกมรวด แล้วก็เกมรุกของสเปนถือว่าค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะ จาก 5 นัดของสเปนนะฮะสเปนยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง 13 ลูกนะฮะเกมรุกก็ถือว่าจัดจ้านและโหดเอาเรื่องเลยนะครับเรทเปิดมาจากราคาแรกเป็นราคาเสมอตอนนี้ราคาไหลมาที่สเปนต่อที่ราคาปากคู่นี้ยังไงซะผมก็ยังมองว่าฝั่งสเปนดูเหนือกว่า แล้วก็ที่เด็ดที่ขาดเกมรุกสเปนดูดีกว่าเยอะ ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่กระทิงดุสเปนจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกในคู่บิ๊กแมตช์และเป็นคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างอิตาลีนะครับ วันนี้จะเปิดสนามซานซิโร่หรือว่าสนามจูเซเป้เมเอซ่าต้อนรับการมาเยือนของเยอรมัน ซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 02:45 นะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นราคาเสมอนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ราคาเสมอนะครับส่วนผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับฝั่งอิตาลีเนี่ยไม่เคยเอาชนะเยอรมันได้เลยจาก 5 เกมนะครับมีเสมอกันไป 3 นัด แล้วก็เป็นเยอรมันเอาชนะไปได้ 2 นัด ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี 2022 เป็นเกมที่เยอรมันนะครับเอาชนะอิตาลีไปได้ด้วยสกอร์ 5-2 นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการอิตาลีชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อิตาลีนะเปิดบ้านแพ้ให้กับฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเยอรมันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเยอรมันนะครับชนะมา 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เยอรมันนะครับไปเสมอกับฮังการีมาด้วยสกอร์ 1-1 นะครับซึ่งคู่นี้ถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นก็ถือว่าฟอร์มของทั้ง 2 ทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับและถ้าเราดู line up ของทั้ง 2 ทีมนะฝั่งอิตาลีคาดว่าจะมีซันโดโตโนลีนิโคโลโลเวล่าแล้วก็เดวิเดเฟตตาซี่ จะยืนเป็น 3 มิดฟิลด์ในวันนี้ ส่วนตัว playmaker คาดว่าจะเป็นนิโคโลบาเรล่านะครับ แล้วก็หน้าเป้าก็จะเป็นมาติโอเรเตกีจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ เทียบกันกับฝั่งเยอรมันที่มีโรเบิร์ตอันดิชกับปาสกาลโกสนะฮะเล่นเป็นคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ ส่วน 3 ตัวรุกวันนี้ก็จะมีคาริมอเดยิมี่ ยามาลมุสลาแล้วก็เลลอยซาเน่จะเล่นเป็น 3 ตัวรุกนะหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นทีมคายดีนนะฮะจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับถ้ามองจาก line up ก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมนะเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะเป็นสายเลือดใหม่พอสมควรก็ต้องบอกว่าทั้ง 2 ทีมผลงานที่ผ่านมาไม่ต่างกันมากนักเกมนี้ผมมองว่าบ้านใครบ้านมันสักมากกว่าเนื่องจากอิตาลีเองก็ยังคงมีดีเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเกมล่าสุดอิตาลีจะแพ้กับฝรั่งเศสมาก็ต้องยอมรับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นทีมที่ดีกว่าหรือฝรั่งเศสชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ top form เป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนฝั่งเยอรมันก็ช่วงหลังเนี่ยกลับมาฟอร์มดีเหมือนกันนะจากก่อนหน้านี้เยอรมันฟอร์มเป๋ไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเรทเปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเกมนี้มีโอกาสสูงเหมือนกันนะที่ผลอาจจะไปออกที่หน้าเสมอนะครับแต่ถ้าเราจะมองหาผู้ชนะใน 90 นาทีผมมองว่าด้วยความที่อิตาลีได้เล่นในบ้านมักจะทำผลงานได้ดีและอิตาลีเป็นอีกหนึ่งทีมที่เกมรับค่อนข้างจะเหนียวแน่นและคาดว่าวันนี้ลูกสวนกลับของอิตาลีก็จะหวังผลได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติอิตาลีมีดีพอนะที่จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีก1รอบนะครับคู่แรกครับยูเครนกับเบลเยียมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งเบลเยียมทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่ยูเครนคู่ที่ 2 เดนมาร์กกับโปรตุเกสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างโปรตุเกสต่อที่ราคาปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โปรตุเกสคู่ที่ 3โครเอเชียกับฝรั่งเศสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฝรั่งเศสคู่ที่ 4 เนเธอร์แลนด์กับสเปนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปนต่อที่ราคาปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สเปนและคู่ที่ 5 อิตาลีกับเยอรมันนะครับคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอิตาลี กับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ